ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็พลังของพวกเราประสานกันแล้ว
โอ้ นั่นมัน
คำสั่งยิง 24 โอเมก้า attack
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel KDSNC นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 อีกแล้วนะครับ ผม เอาล่ะวันนี้เราจะมาแข่งกับทีม Zero นะครับ เลือกระดับมีคนถามไม่เลือกระดับเหรอพี่ คือคลิปที่แล้วนะครับ คลิปฟูบุคิใช่ไหม ก็เห็นอยู่นะครับ เนี่ยมัน 3 นะ 3 ไปย้อนดูกันได้เลยนะครับ โอเค 3 ส่วนทีมที่ผมใช้วันนี้ก็คือ นี่ครับ โอโตคอลโอเมก้านะครับ เวอร์ชั่นที่แข่งกับทีมของ พวกของซารุนะครับ ถ้าไม่มีใครจำได้ก็หรือจำไม่ได้หรือไม่รู้อะไรก็ไปหาดูเอานะครับ ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ที่ผมไม่สามารถหามาได้เพราะว่าในเกมมันไม่มีนะครับ ก็คือผู้รักษาประตูกับกองหลังคนนี้โอเคนะ ก็หยวนๆกันนะครับ นอกนั้นก็เหมือนทุกอย่างนะ โอเค การจัดตำแหน่งก็คล้ายๆกันน่ะ จริงๆแล้ว Alpha กับ Gamma ต้องมาอยู่ข้างซานาข้างหน้านะครับ แต่ผมเลื่อนไม่เป็นครับ ช่างแม่งครับ โอเคครับ มา ประกาศศักดาให้มันรู้ว่าทีมของเรานั้นแข็งแกร่งแค่ไหน มั่นใจไหมครับว่าจะชนะเนี่ยครับวันนี้ มั่นใจเต็มที่ เต็มร้อยครับ เพราะทีมเรามันช่างโกงเหี้ยเสื้อก็คล้ายๆกันอีก พี่ครับคล้ายตรงไหนเนี่ยไอสัตว์ขาวดำครับ <laughs> ขาวดำครับผม แม่งขาวดำเลยเห็นปะ เห็นเนาะ สนัดประเดิมสักล้วน โอเคสนัดประเดิม นี่มัน ลูกเตะถล่มทลายเปล่าวะจำชื่อไม่ได้เว้ยช่างแม่งครับโอเค แหม ท่านี้มัน ถือว่าหนึบใช้ได้ครับในเกมนะในเกม ใน The Movie ก็เจ๋งอยู่แหละ แย่งบอลมาเลยเปียก อะไรอะคำสั่งรับบอลเหรอคำสั่งป้องกัน03เท่ว่ะ จินโดครับ จินโด อุยโจ วาเตชิโม ชอ ลูกนี้แม่ง ดูยังไงก็ไม่เข้าอะครับ สภาพ สุดยอดเดี๋ยว อะไร อะไรเดี๋ยวดิใจเย็นใจเย็นก่อน โอเค เราจะไม่ปั๊มนะครับเพื่อความเท่าเทียม ติดอาวุธ คำสั่งชุด07โอเค double shoot double shot นั่นเอง บังอาจมาดูถูกเหรอ โถถ้าใช้มือสรพิษเมื่อกี้มึงก็รับได้แล้ว น่าสมเพชมากๆ ครั้งนี้เราไม่คิดอะไรมากครับครั้งนี้เรามาเพื่อชนะอย่างเดียว แล้วก็ เอาละ นี่เลย คำสั่งชู13หมายเลข13ครับ ท่าทางที่จะรุนแรงมากๆเหมือนกัน โอ้ยจะเข้าปะวะ ตามเคยครับ ไอ้ลูกที่แรงๆนี่แม่งก็ไม่ค่อยจะเข้า โอเคเรา อย่าเพิ่งลนไป อะไรมาเปิดโหมดอะไรแถวนี้อย่าได้แดกกูอ่ะไม่ได้แดกกูหรอก นี่ไง Alpha เฮ้ย คำสั่งชู03แม่งมีแต่สายลุงยังไงวะ ไอบล็อกสุดยอดสุดยอด เจ๋งจริง ชู อย่าหวังว่าจะได้ทำอะไรเลย เอาละ โอ้โหอะไรอ่ะ04ครับคราวนี้เป็น04ยอดเยี่ยมมาก ตัวยิงไม่มีเลยอะไรวะเดี๋ยว ในการ์ตูนนะครับ ชินโด เราก็เฮ้ย นมุรุกะมิจิทานเป็นนมุรุกะ โอเค ใส่ละ ฮึด เพิ่มกำลังในพริบตาโอเคไหม ฝ่ามือสรพิษ อะไร เดี๋ยว เอา อะไรจะทำอะไรจะยิงเหรอเจอนี่ไม่หน่อยดิ ไม่มีทางหรอกโอ้โหอะไรวะ แอตแลนตินไม่ได้ออกโรงเลยอ่ะ แม่งใช้เมโลดี้มาหลอกเราครับง่วง เดี๋ยวกองหลังกูหายไปไหนหมดเวละหาคูริวไอ้เหี้ยหาคูริว เฮ้ยไว้มันต้องยิงโอ้โหเกือบโดนครับ ฮะโอเคชูโดนแน่อย่างเงี้ยโดนแน่นอนโดนแน่นอน แพ้อีกแล้วอะไรวะไอ้อ้วนนี้ไม่ได้เรื่องเลย สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวใจเย็นก่อนโอเค ส่งบอลให้ Gamma ไอ้ Gamma ไม่มีท่าครับส่งให้ Beta Beta ไม่เอาครับให้ Alpha ดีกว่า Alpha ช้ารอเลย เอ้ยโหไม่ได้ครับต้องป้องกันลูกไว้ก่อนอีกแล้ว โอโตคอลเวอร์ชันนี้นี่สู้อะไรได้ไหมเนี่ย จ้าอีกแล้วครับมันจ้าจะเหลือเกินเจอแบบนี้ทุกทีเลยเว้ยเดี๋ยวเอาบอลมาก่อน Beta จ๊ะโอ้ยที่รักโอ้ยเฮียสไลด์ไปไหนแล้วจ๊ะ สไลด์เอาบอลมา ส่งบอลให้ Alpha Alpha ช้าครับเปิดโหมดโกรธด้วย รออีกสองตัวมา โอเค นี่แหละพลังของเรา3คน อย่างเท่ฮึด ท่าอะไรวะโอเมก้า สุดยอดครับ ลูกนี้ผมก็ชอบมากไงก็เข้าโอ้โหรับได้ไงวะ เฮ้ย ในแอนิเมชันมันยิงเข้านะเว้ย ไม่มีเหตุผลนะซะเลยอ่ะไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยต้องส่งบอลให้โอ้ยออกได้ไง ใจเย็นนะเล่นเกมพวกนี้ต้องใจเย็นอย่าหัวร้อนนี่ต้องเอาบอลมาก่อนเอาบอลมาก่อน ดีมาก มีชินโดร่วมด้วยครับ มาแล้วครับซานัส ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว โอเคซานัสต้องหลบไปได้โอเค หลบได้แน่นอนซานัสครับ อะไรเนี่ย โอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าซานัสยังไม่มีใต้ฝุ่นแล้วก็มิกโจโฉก่อนแล้วกัน โจโฉ อะไรอะไร มีอวตารปะวะโจโฉอ่ะ เหี้ยไม่มีอวตาร มีไรครับ ไปเลยลูกนี้อะไรยังไงต้องเข้าให้ได้ โอ้โหใช้ไอบ็อกอย่างนี้ก็เด่นโอเค เรียบร้อยครับสวยงาม ยังไงล่ะไอ้กระจอก เจะลูกยิงอย่างนี้ล่ะเงื่อมันดิสิ เอาล่ะ อะไรนี่เอาบอลมาก่อน อึด คลื่นสุญญากาศโอเค มีชินโด เอออย่าให้ฮาคุเรโอโอเคโอเคครับหลบได้ อึดย่อย่อ ฮึด เพิ่มกำลังในพริบตา เฮ้ยช่อ โอเค เป็นไงบ้างวะ เข้าเปล่า ใจเย็นใจเย็นขอให้เข้าไปเลย มาเพื่อชัยชนะเท่านั้นโอเคครับ ซีโร่ทำได้แค่นี้เหรอ เอาง่ายๆครับทีมที่คือของโก chrono stone นะครับ ภาคโก chrono stone แม่งโกงทุกทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม โอ้โหฮาคุริว ตัดศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon ไม่เป็นไรครับ โอเค กำแพงแอตแลนติกในที่สุดก็ได้ออกลง กันนี่ กูว่าปิวกูว่าละไม่เป็นไรเรามีโกผู้รักษาประตูของเราอยู่ คำสั่งรับบอล07นี่ขนาดยิงไกลขนาดนี้นะเว้ย รู้สึกทุเรศ ได้ครับ ดูอย่างนี้แล้วอย่าให้มันได้บอลกัน เอ้ย Beta ค่าไม่เต็มโอเคครับหมดครึ่งแรกครับเรานำทีมซีโร่ไปครับ3-1นะครับยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่มาดูที่ครึ่งหลังดีกว่าว่าเราจะสามารถทำประตูได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า โอเค อย่ายอมนะเว้ย ตอนนั้นบอลมาก่อน โอ้โห ถ้าแบบนี้ไม่น่าจะชนะเราได้เนี่ย เป็นตัว X ด้วย เดี๋ยว ฮีโร่บอลมาโอ้ยเหี้ยกระเด็นทั้งคู่ แต่ว่าการสไลด์เมื่อกี้มันต้องรุนแรงมากๆ เฮ้ย โอ้อะไรวะ อะไรมึงโอเคมึงเปิดโหมดอย่างงี้มึงเสียโหมดไปซะ นักล่าตาข่ายเพื่อ มาแล้ว Alpha ครับ Alpha โอ้ยสัตว์ ได้ครับ ตัวบอลมาก่อนโอ้โหแม่งยิงจากตำแหน่งนี้ สะท้อนสะท้อนไอ้สัตว์สะท้อน แต่ท่าที่สองก็พอครับท่านผู้ชม ดูกันว่า ท่าอะไร คำสั่งรับ03เหมือนกันนี่หว่า เป็นท่าที่ดูแล้วแม่งเบาๆไงก็ไม่รู้ Beta ครับ ลูกยิงไกลเหมือนกันของ Beta คำสั่งชูด07เฮ้ยลูกนี้เป็นลูกยิงไกลนะเว้ยมึงรับลูกของสาวน้อยได้ยังไงปล่อยเข้าไปเลยแน่จริงก็ปล่อยเข้าไปเด้ แม่งโคตรหน้าด้านเลยผู้ชายอะไรเนี่ยโหไม่ได้เรื่อง อย่าไปทำพันเลยนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ ไม่ได้เรื่องหรอก แม่งมัวแต่นอกเรื่องอยู่ได้กูจะโดนยิงอีกแล้วเนี่ยเอาบอลมาก่อน โอ้โหเฮียแย่งบอลไม่ได้เลย เมโลดี้ คือซีโร่มึงมีท่าเมโลดี้ด้วยเหรอวะ ไม่เป็นไรหยุมหยิมอีกแล้วอย่าไปสนใจเฮียชูไม่หยุมหยิมแล้วอย่างงี้ เฮ้ยผู้สาวตัวมึงไปเอาบอลมาก่อนไปเฮ้ยทำไมอวตารมันขึ้นเร็วอย่างวะ ปล่อยเข้าดีไหมครับ ผมว่าแม่งเข้าแน่นอน มาโอ้โนโน มา ไม่ยอมไม่ยอมเว้ยไม่ยอมให้เข้า เฮ้ย คำสั่งรับบอล07เข้าไปเหมือนเดิมครับกูว่านะครับ ช่วยบ้าไอ้งี่เง่า เดี๋ยว เอาไงดีลูกยิงเรามันก็โอ้โหเกมมา มาพอดีเลย บังอาจมาดูถูกโอโตคออย่างพวกกูนักนะ ต้องเจอนี่สามพลังรวมเป็นหนึ่ง ฮึด ลูกเตะโอเมก้า อะไรสักอย่าง มันต้องแรงสุดๆดิครับ ใช่ไหม ในอนิเมะอ่ะ โอ้โหแม่งรับได้อ่ะ เราไม่ยอมครับสานะกับบอลมาก่อน ดีมาก มีใครที่ดูท่าทางจะยิงได้ไอ้นี่ก็ยิงได้โอเค ท่าหนึ่งเหรอ ท่าสามไปเลยมึงอ่ะมีเปล่า ไม่มีครับโอ้ยแม่งมาพอดีเราต้องรีบยิงครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดท่าสวยครับคำสั่งชุด06แม่งมีสายฟ้ามาข้างนอกด้วยครับ อะไรพลังไอบ็อกอย่างนี้จริงๆโดนสายฟ้ามันน่าจะช็อตคนใช้นะจริงๆอ่ะ นี่ เอาบอลมาเอาบอลมา ท่ากูหายเลยอะไรวะ เอาบอลมาก่อนเอาบอลมาให้กูต้องการบอลตอนนี้กูต้องทำประตูให้ได้เว้ย นักล่าตาข่าย นักล่าตาข่าย เฮ้ยอย่า กูเพิ่งแย่งมาได้ จ้าอีกแล้ว มันจ้าอีกแล้วครับท่านผู้ชม เราอย่าประมาทเว้ย เอาวะ โหวิ่งช้าชิบหายเลย แย่แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวดูที่รักผมแม่งก็พลังล่อแหลม แล้วต้องชินโดเท่านั้นนะครับตอนนี้ โอเค เจ้ามาผู้บรรเลงมาเอสโตร ต้องช้านะครับ ต้องอัดพลังนะครับตอนนี้เพื่อชัยชนะครับทำได้ทุกอย่าง ชั่วจริงๆครับช่วงนี้ ฮาร์โมนิก อะไรอะไรอะไร กระเด็นกระเด็นโอ้โหนี่กูขนาดชินโดชาร์จลูกนะครับ มาเพื่อชัยชนะเว้ย อะไรชูอะไรอะไรได้ กำแพงแอตแลนติส โอเคฮึด ดีมากครับ ตัวยิง นี่ก็ยิงได้เว้ย เอ้ยโอ้โหเยี่ยมมาพอดีครับ โอ้โหลูกยิง <laughs> รับสั่งชู08สอนแห่งรักมาวะ ลูกยิงแม่งหัวใจเชียว ยิงให้เข้าเว้ย มึงบล็อกได้ทุกลูกเลยใช่ไหม มึงเยี่ยมมาก เยี่ยแล้วโอ้โห ชิบหายครับ โอ้ยควายโง่เองนะ มึงโง่เองนะ <laughs> กูไม่เกี่ยว มึงโง่เองกูไม่เกี่ยว กูก็โง่เหมือนกัน <laughs> เหี้ย อะไรวะ เดี๋ยว โอเค Gamma ไอ Gamma Gamma เดี๋ยวโอเค อ๋อ มึงจะยิงเหรอช้าหน้าเหอะ เอาละ Alpha Beta มาแล้ว โอเค นี่แหละ3คนรวมเป็นหนึ่งพลังของเราตอนนี้ต้องทำได้แน่ๆอัดไปดิโอเค สายลุงครับ เข้าแน่นอน เข้าครับยังไงก็เข้า พระเจ้า อะไรวะ มีใครจะทำประตูให้เราอีกได้ไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีครับ โอ้โหสาวน้อยวิ่งช้ามาก หมดเวลานะครับ โอโตคอเมกาก็ชนะมาได้ครับชนะทีมซีโร่3-2นะครับผม เอาล่ะวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ของผมนะครับ KDSNC นะครับแล้วก็ทุกท่านสามารถดูคลิปย้อนหลังได้โดยการที่กดตัว i มุมบนด้านขวาได้เลยนะครับของคลิปนี้หรือว่า พิมพ์ใน YouTube Google ก็ได้นะครับว่า KDSNC แล้วก็ CH นะครับผมก็เจอเหมือนกันนะครับเข้าไปดูได้ง่ายกว่านี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ